สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Samsung A02s กันนะคะ แบตเตอรี่เก่าของ Samsung A02s ตัวนี้นะคะ มันแบตเตอรี่บวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลย ตามปกติแล้วแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบๆนะคะ อันนี้มันโป่งออกมาเลยนะคะ และทีเนี้ยมันทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ เนี่ยฝาหลังตัวนี้นะคะ อ้าออกมาเลยนะคะ นี่นะคะ ขนาดปกติเนี่ยมันจะเรียบไปกับตัวเครื่องนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ พอแบตเตอรี่มันบวมปุ๊บมันก็จะดันให้ฝาหลังเนี่ยอ้าออกมานะคะ แล้วทีนี้เนี่ยแบตบวมมันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วย เช่นแบตหมดเร็วหรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ นี่นะคะ หรือว่าบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ นี่นะคะ สังเกตว่าแบตเตอรี่ตัวใหม่ที่ทางร้านใส่เข้าไปนะคะ มันจะไม่มีรอยขรุขระนะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในมันยังสภาพปกติดีอยู่นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เซลล์ข้างในมันเสื่อมสภาพนะคะ มันก็จะบวมๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ หลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปก็จะสามารถใช้งานได้นะคะ ติดฝาหลังได้ ใส่ฝาหลังได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็เวลาชาร์จก็จะขึ้นชาร์จด่วนเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้ขึ้นชาร์จด่วนนะคะ นี่นะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เป็นแบตเตอรี่ของ Samsung A02s นะคะ สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากจะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ